สวัสดีทุกคนครับอยู่กับกิจ SPI กับเกม Manor Lords มาวันนี้เราจะเริ่มเล่นใหม่กันแล้วทุกคนในโหมดกลางๆแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของแผนที่ โอเค อยู่กลางๆบนนะครับ แล้วก็มีเบอร์รี่เป็น king ด้วย อาหารอยู่ตรงนี้ โอเค มีดินเผา ดินเผาเป็น king ด้วย โอเค อันดับแรกเดี๋ยวขอสร้างถนนแป๊บ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเพาะปลูกเราเป็นไงมั่ง อ๋อ เพาะปลูกโซนบนๆนิดนึง โอเค ถนนตัดตรงนี้เลยแล้วกัน อันดับแรกตอนนี้เดินอะไรเดินมา สร้างเป็นนี่ก่อนละกัน หลอกหลอกเอาไว้ฟาร์มไม้ ฟาร์มไม้ก็เอาสักบนๆหน่อยละกัน speed นิดนึง แหวนแหวนขุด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 วัวลากมาอ๋อวัวซิ่งวัวซิ่งอ๋อเรียบร้อยเสร็จแล้ว เอาคนไปอยู่หนึ่งคน แล้วก็เราต้องการวัวซิ่งเพิ่มนะ เดี๋ยวเราซื้อที่จอดรถเพิ่มนะครับนี่ ที่จอดรถพี่วัวซิ่ง ไปต่อฮะแหวน speed ไปครับแหวนแล้วก็ตรงนี้ โอเค ไปต่อฮะแหวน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 โอเค ซื้อวัวหนึ่งตัวแวบเรียบร้อย ยุ้งฉางมีแล้ว ก็ซื้อเป็นตัวนี้เพิ่ม speed นะแหวนดุกดิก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 โอเค อันนี้ไว้เก็บอาหาร อันนี้เอาไว้เก็บอุปกรณ์อื่นๆ everything มีวัวสองตัวแล้วเร็วขึ้นเยอะ แล้วก็ตลาดนัด ตลาดนัดก็เอาเป็นหัวมุมเลยละกัน มุมนี้ละกัน โอเค ตลาดนัด บ่อน้ำ ล่าสัตว์ แล้วก็เบอร์รี่ โอเค ล่าสัตว์กับเบอร์รี่ตรงนี้ มา ไปฮะ แบ่งคนไปทอม let's go แบ่งคนไป แบ่งคนไป มาแล้ว นี่ ในป่าใหญ่ โอเค แคมล่าสัตว์ แคมล่าสัตว์ แคมล่าสัตว์เสร็จแล้ว เอาคนใส่เข้าไปหนึ่งคน นี่ล่าสัตว์ตรงนี้ เบอร์รี่อะ เบอร์รี่ เบอร์รี่ ลงเบอร์รี่ ไปฮะแอนเรียบร้อย ลงเบอร์รี่ ใส่ไปอีกหนึ่งคน สวยงาม เบอร์รี่หนึ่งคน ล่าสัตว์หนึ่งคน อืม ฝนจะตกไหมนะ น่าจะไม่ตกนะ อ่า ขาดฟืน โอเค ลงฟืน ลงฟืนเอาสัก โซน โซนนี้ละกัน ลงฟืน ปึ๊ก โอเค ที่ฟอกหนัง ตรงนี้ละกัน อ่ะ โอเค เร่ง speed ไปครับ ตอนนี้เราก็มีคนหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ว่างหนึ่ง อันนี้เป็นฟืน ซึ่งฟืนเรา เรามีอยู่ใช่ไหม อ่ะ นี่ไงฟืนเรามีอยู่ ยี่สิบ อาหารเราก็มีอยู่สิบห้า อาหารเราเป็นเบอร์รี่ แล้วก็เนื้อ ฝนยังไม่ตก เบอร์รี่ มีสิบห้า แล้วก็เนื้อมีแปด เบอร์รี่สิบห้า เนื้อแปด อืม ต้องการบ้าน โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน ตึก โอเค บ้านหลังน้อย let's go ตลาดอยู่นี่ บ้านอยู่นี่ โอเค ต้องการบ้านเลเวลหนึ่ง ห้าหลัง โอเค อันนี้ไม้ โอเค อืม สร้างบ้านของเรา บ้านของเราน่าอยู่ เยี่ยม ตอนนี้เราขาดโบสถ์ อ่า เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ฟืน โบสถ์เสื้อผ้าฟืน อันนี้ฟืน ฟืนเรามีเจ็ดเดือน โอเค เยอะแหละ ฟืน โบสถ์เสื้อผ้า อันนี้มีสาม มันเขียนสามวะ อันนี้มีห้า ไม้มีหกท่อนแล้ว เอาออกคนนึง เพื่อมาอัพบ้านตรงนี้นะฮะ โอเคฮะ ไป ป้องกันเรื่องโฮมเลส ปั๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ต้องการฟืนกับโบสถ์ใช่ไหมอ่ะ ฟืนไป ต่อไปโบสถ์ ขาดไม้แผ่น ไม้แผ่น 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 อันนี้ โอ้โห ไว้ตรงข้ามเลยแล้วกัน โลงไม้แผ่นหนึ่งโลง คนไม่พอนะฮะตอนนี้ ประชากรไม่พอ ให้ทำอะไรก่อนดี อ่ะ เอานี้ออก นี่ตัดไม้ อุ๊ย โดนขโมยเนื้อสาม ร้ายกาจ เจ้าพวกโจร โจรใจซาม โอ้ มันอยู่แค่นี้ โดนขโมย โดนขโมย โอเค ปล่อยไปก่อน เรามีอาวุธไหม ไม่มีเลยนะ โอเค เราอย่าเพิ่งห้าว หนึ่ง สอง สาม โอเค อันนี้เดี๋ยวเราปลูก ผัก โอเค ปลูกผักไปเลยฮะ สองหลัง โอเค ตังค์หมดพอดี ปลูกผักสองหลัง ตังค์ก็จะหมดพอดี โอเค สวยงามฮะ เอาคนเข้าไปหนึ่งคน อันนี้ได้สามก็จะวิ่งเข้านี่ โอเค อาหารเหลือๆตอนนี้ อยู่ได้ยี่สิบแปดเดือน ฟืนหกเดือน ฟืนเอาออกก่อน โอเค เอาฟืนออกก่อนแล้วไปไหนดี ตรงนี้เดี๋ยวเราสร้างบ้านเพิ่มเลยแล้วกัน ไม้ไม่พอ โอเค หลอกตัดไม้เพิ่ม สร้างลึกไปตรงนี้ โอเค สร้างลึกเข้าไปในป่า เพื่อเก็บหลอกเพิ่มนะครับ เพราะว่าไม่พอนะ อ่ะ ขาดโบสถ์อย่างเดียวตรงนี้ เปลี่ยนมาเป็นตัดฟืนแทนนะฮะ โอเค เพราะว่าตรงนี้ฟืนเราพอละ อันนี้เลื่อยไม้ โอเค อันนี้ตัดไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค คนที่ห้าคือตรงนี้ ห้าคนใช้แบบใช้งานคุ้มค่าจัด ห้าคน <laughs> ไปหาเร่งสปีดนิดนึง ตอนนี้รอคนมาอยู่เพิ่มนะ รอคนมาอยู่เพิ่ม โบสถ์ใช้ไม้แผ่น ไม้แผ่นยี่สิบ หินสิบ เรามีหินสิบยัง มีหินสิบแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนฝนจะตก อันนี้มียี่สิบแปด โอ้โห งานเข้าแล้วถ้าฝนตกนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกนะครับ แต่อาหารเราเหลือเยอะอยู่แล้วไง เราซีเรียสไหมอะ เราก็ไม่ซีเรียสนะ อาหารมันตั้งสามสิบสองเดือนเราไม่ซีเรียสแล้วกัน เราก็ปล่อยไป โอเคฮะ ตรงมาเลย สร้างบ้าน บ้านต้องการโบสถ์ หนึ่งดึง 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 ไม้แผ่นสิบห้าแล้ว ยี่สิบแล้ว โอเค ไม้แผ่นยี่สิบแล้วนะฮะ สร้างโบสถ์ได้แล้ว โบสถ์ก็ อ่ะ โอเค โอเคฮะ สร้างโบสถ์ฮะ สร้างโบสถ์เสร็จก็เดี๋ยวสร้างบ้านต่อนะครับ โอเค สวยงาม ส่วนนี้เลย เอาสั้นกว่ากันนิดนึงแล้วกัน ปึ๊ก โอเคฮะ ดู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 โบสถ์มาแวว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ โอ้โห โดนขโมยหนังไปแปด เจ้าโจรใจสาม เอาอีกแล้ว โห แล้วหมดเกลี้ยงเลยนะ ขโมยไปปุ๊บหมดเลยนะ ไม่มีเลย หนัง โอ้โห ไว้เอาคืนวันหลัง ไว้เอาคืนวันหลัง รอสร้างโบสถ์เสร็จก่อน อันนี้เขาก็ปลูกผัก อุ้ย ปลูกผักน่ากินนะเนี่ย เขียวบุ๋ยเลย รอโบสถ์เสร็จก่อน อ๋อ เขาแบ่งคนไปสร้างบ้านตรงนี้อีก โบสถ์ด้วยบ้านด้วย พร้อมกันไปเลยฮะ อืม มันต้อง move มาเก็บใช่ไหม อ่ะ มาเก็บแล้วกันมา อันนี้อัปเกรดได้ โอเค ยังก่อนละกัน โอเคฮะ ไปต่อ ดึงดึง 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 คนมาอยู่เพิ่มเป็นหกคนแล้ว เอ้ย หกครอบครัว ไม่ใช่หกคน คนมาอยู่เพิ่มหกครอบครัวแล้ว สร้างบ้านต่อไป ทั้งบ้านทั้งโบสถ์กลายเป็นสร้างพร้อมกันเลยทีนี้ ไม่เสร็จสักอย่าง <laughs> เออ กลายเป็นไม่เสร็จสักอย่างทีนี้ มา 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 ล่าสัตว์เป็นไงฮะ เอาออกฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ ทำหนังเพิ่ม โอเคฮะ หนังมีสิบแล้ว โบสถ์เสร็จแล้ว สวยงาม บ้านสร้างต่อ บ้านสร้างต่อ ขาดอาหาร อาหารมาซื้อตรงนี้ได้เลยครับ อ๋อ ได้แต้มเพิ่มนี่ไง หวานเจี๊ยบ แต้มเพิ่ม แต้มเพิ่ม เอาอะไรดีวะ เอาอันนี้แหละ แอปเปิลมันไม่ค่อยนี่วะ เอาอันนี้ดีกว่า มาฮะ เหลือยี่สิบห้าพอ trading อันนี้คือจะลด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เส้นทางพิเศษเหลือ ยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราต้องสร้างอันนี้ก่อน โอเค รอก่อนละกัน เส้นทางพิเศษเราจะสร้างขอบๆเลยละกัน โอเค เส้นทางพิเศษ แล้วก็บ้านท่านหลอด โอ้ย ใช้ไม้แผ่นอีก ยี่สิบ ฟืนเป็นไงครับ ยี่สิบเจ็ด เดือนพอแล้ว <laughs> ฟืน ฟืน ยี่สิบเจ็ด เดือน ตอนนี้เรามี หนึ่ง สอง เอาโดนขโมยเนื้ออีกห้า โอ้โห โดนขโมยฟืนอีก โจรใจสาม เองมาขโมยข้าอีกแล้วหรือ อืม ขโมยเนื้อด้วยรอบนี้ เฮ้ย ไม่มีใครมาสร้างหลังนี้เลยวะ มีคนมาอยู่เพิ่ม หนึ่งครอบครัว เวลิกูด มีครอบครัวมาอยู่เพิ่ม เป็นเรื่องดี อ๋อ ยังสร้างนี้ไม่เสร็จนี่หว่า วัวซื้อเพิ่มได้ไหม ไม่มีตังค์อีก โอเค อาหารตรงนี้มี ยี่สิบห้า โอ้โห จะเต็มแล้วว่ะ เดี๋ยวเตรียมไปสร้างเหมืองขุดหิน ซึ่งอยู่ไกลมาก โอเค เดี๋ยวทำเส้นทางไปหา ทำเป็นตรงนี้ โอเค ดุกดิก ดุกดิก อ่ะ ดุกดิก ดุกดิก บานทันหลอด นี่ ไม้แผ่น ยี่สิบ แผ่น ซอยไปยาวๆ อ่า คนเข้ามาอยู่หนึ่งคนนะฮะ ไม่มีเส้นทางเหรอ ใช่ไหม แบบนี้ โอเค นี่เรามีอันนี้เยอะ Export ส่งออกนะครับ ส่งออกไปเลย เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งออกครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เอาเผื่ออัพเวลสองไปแล้วอันนี้ ความต้องการก็เลยเพิ่มขึ้น ไอ้ยา เข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน โอเค หน้าหนาวไม่น่ามีอะไรนะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมทรัพยากร ฟืนก็โอเค ตอนนี้ต้องปั๊มไม้แผ่นนะครับ ปั๊มไม้แผ่นได้สิบแผ่นละ บ้านนี้ยังไม่มีคนอยู่นะ อุ้ยโดนขโมยหนังอีกแล้ว โอ้โห ยิ่งหายากๆอยู่นะ โดนอีกแล้ว อืม หนังยิ่งไม่ค่อยมีอยู่นะ นี่ไง มีอยู่หนึ่งเอง อ่า มีคนมาอยู่เพิ่มครับ เป็นสิบครอบครัวแล้ว บ้านเรามีสิบสองครอบครัวอยู่ได้นะ โอเค อันนี้เราขายเบอร์รี่ อ่า มาอยู่ที่บ้านเลเวลสองซะด้วยนะฮะ โอเค อาหารเราขาดเนื้อนะ ขาดเนื้อ ขาดเนื้อเพราะว่า โอเค เหลือสิบแล้ว อืม ปลูกผักก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะ ปลูกผัก อัพเวลสองเขาก็ต้องการเบียร์เหมือนกัน ยังก่อนแล้วกัน ยังไม่อัพแล้วกันนะ อืม เอาหนังแล้วกัน เพราะว่าโดนขโมยเยอะ มาฮะ เลี้ยงแพะหลังนึง เพื่อปั๊มหนัง เลี้ยงแพะหลังนึงเพื่อปั๊มหนัง อืม เราเปลี่ยนอาชีพให้เขาได้นะนี่ไง เราเปลี่ยนอาชีพให้เขาได้ ให้เขาเลิกทำได้นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ปั๊มหนังละ ไม่รู้ได้เยอะเปล่า ลองดู เอาละ เดี๋ยวฟาร์มหินตรงนี้ หนึ่งคนนะ โอเค มันมีหินแค่เท่าไหร่เอง ร้อยสี่สิบ โอเค นี่ต้องการโบสถ์เลเวลสองด้วยนะ เบียร์ อาหาร แล้วก็เสื้อผ้า อ่า มีคนมาอยู่เพิ่มเป็นสิบเอ็ดแล้ว โอเค อยากทำอาวุธนะ แต่ว่าเหล็กเรามีแค่ร้อยหกสิบเอง เรามีเหล็กน้อยมาก เครื่องนุ่งห่มใช้ห้าเอง เดี๋ยวลองอัพเป็นเครื่องนุ่งห่มก่อนละกันนะ อัพมาไหนก่อนดีวะ อัพรองเท้าก่อนดีกว่ามั้ง รองเท้ามันใช้อะไรบ้างวะ อ่ะลองอัพรองเท้าก่อนแล้วกัน ลองอัพรองเท้าก่อนนะ ไม่รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่า ลองอัพก่อน อันนี้ฟืน อาหาร อันนี้เขาก็ cover แล้วนะ โอเค อ่ะ สีเขียวละ อืม ดูแววต้องสร้างบ้านเพิ่มนะครับ โอเค ล้อมตลาดไว้เลย สวย ถนนก็ สร้างถนน โอเค สรุปเขาจะเอาหนังมานะ เอาหนังเนี่ยแหละ มาทำเป็นรองเท้า อ๋อ โอเค ใช้หนังทำรองเท้านะครับ ซึ่งหนังเราก็ไม่ได้เยอะนะ โอเค ลองดูก่อนแล้วกัน อ่ะ ซื้อวัวเพิ่มลืมเลย ซื้อวัวเพิ่ม โอเค ตัวยี่สิบ อีกสามสิบวันซื้อได้อีกตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้คนอยู่ครบสิบสองแล้ว แล้วก็กำลังสร้างเพิ่มนะฮะ โอเค ต้องการบ้านเลเวลสองอีกหนึ่งหลัง อ๋อ จะได้อีกแต้มหนึ่ง เอ่อ บ้านเลเวลสองอีกหนึ่งหลังใช่ไหม งั้นขออนุญาตอัพหลังนี้แล้วกัน ไป เพื่อได้อีกหนึ่งแต้ม โอเค เอาอีกหนึ่งแต้มไปอัพ บทขั้นสองใช้อะไรมั่งอะ ใช้หิน แล้วกระเบื้องมาเผา โอเค มีคนมาอยู่เพิ่ม เยี่ยมเลยครับ very good very good มาอยู่เพิ่มได้เลยครับผม ป๊อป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  โอ้โห สร้างกันเร็วมาก อ่า มีรองเท้าขายแล้วนะครับ ว่าไม่ได้นะครับ รองเท้ามาขายแล้วนะครับ ได้แต้มเพิ่มแล้ว อัพไปเลยครับ ตามสูตร นี่ ลดราคาทุกอย่างถูกลงแบบเห็นได้ชัด ได้ง่ายขึ้นเยอะแบบนี้ โอเค เฮ้ย โดนอะไรอีกแล้ว โอ้โห ขโมยฟืนอีกแล้ว หืม โดนขโมยฟืนอีกแล้วว่ะ ที่จอดวัว ซื้อที่จอดวัวเพิ่ม อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ขอหนึ่งคนฮะ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ ทับไปเลยฮะ โอเคฮะ เฮ้ย เราสร้างได้แล้ว โอเค เราสร้างเลยละกันตรงนี้ สร้างไปเลยฮะ เอาไว้เก็บภาษี โอเคฮะ หลอดสีเหลืองกำลังไปตีโจรแล้ว ไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรานะ นั่นหลอดโบสถ์ขาดดินเผา มาหนึ่งคนฮะ แล้วก็อันนี้มาอัพไปเลยฮะ ขอสองคนจุกๆ โอเคฮะ เบอร์รี่เก็บได้แล้ว โอเค เฮ้ย อะไรเต็มวะ ลงเก็บหินเต็ม โอเค เอาคนออกครับ ห้าสิบก้อนเหลือๆ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ นี่ไง เผาจากดินเป็นเซรามิก เออ อ่ะ ดินเป็นเซรามิก มา อันนี้เหมือนจะขุดได้เยอะด้วยนะ โอ้ ขุดได้ตั้ง สองพันเนี่ย โอเค รวยเลย เดี๋ยวทำเซรามิกขาย อันนี้บ้านท่านหลอด โอเค รอบ้านท่านหลอดเสร็จก่อน ท่านหลอดสีเหลืองจะประกาศยึดดินแดนละ เรียบร้อย แคมป์โจร ลาบเป็นหน้ากรอง เดี๋ยวเราดูก่อนเราไปขโมยตังตรงไหนได้ไหม มีให้ขโมยไหม ไม่มีเว้ย <laughs> ไม่มีตังให้ขโมย โอเค เพราะว่าตรงนี้คนเต็มนะ เดี๋ยวเราก็เติมตรงนี้ เขาก็จะไปเอาตรงนี้มาไว้ในยุ้งฉางนะครับ จะได้ไม่เต็มนะ จะได้ไม่เต็ม เรารอตรงนี้เสร็จนะ มา ของเราก็เสร็จแล้วเหมือนกัน โอเค มาแล้วฮะ กำลังพล ห้าคน เก็บภาษีเลยฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับบริจาคอาหารไป สองเปอร์เซ็นต์ โอเค ติดลบหกแน่นอน โดนเข้าไปอย่างนี้ ติดลบหกก็ยังไหวอยู่ ขอสิบห้าเลยละกัน ติดลบเก้า บ้านท่านหลอดได้เกิดขึ้นมาแล้ว โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ วันนี้เราสร้างบ้านท่านหลอดเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ part หน้านะ เจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแวว อันนี้บ้าน เบอร์รี่คิง เวลี่กรูด เซฟก่อน